พระราชาทอดพระเนตรเห็นพระเถระแล้ว ทรงดีพระทัย นิมนต์พระเถระให้นั่งบนบัลลังก์อันควรค่ามาก บรรจุบาตรให้เต็มด้วยโภชนะมีรสเลิศทั้งหลาย ที่เขาจัดเพื่อพระองค์ แล้วได้ถวาย พระเถระรับบาตรแล้ว แสดงอาการจะลุกขึ้นกลับไป พระราชาตรัสว่า จงนั่งเถิดพ่อ พระเถระทูลว่า มหาบพิตร อาตมาจักไปยังสำนักของพระศาสดาแล้วจึงจักฉัน พระราชาตรัสถามว่า พระศาสดาอยู่ที่ไหนล่ะพ่อ พระเถระทูลว่า ข้าแต่มหาบพิตร พระศาสดามีภิกษุสองหมื่นเป็นบริวาร เสด็จออกมาจาริกมาแล้ว เพื่อต้องการจะเฝ้าพระองค์ พระราชาทรงดีพระทัยตรัสว่า ท่านจงฉันบิณฑบาตนี้ก่อน แล้วจึงนำบิณฑบาตจากพระราชนิเวศนี้ ไปถวายพระโอรสนั้น จนกว่าพระโอรสของโยมจะถึงพระนครนี้ พระเถระรับพระดำรัสนั้น ฝ่ายพระราชาเมื่ออังคาสพระเถระแล้ว มีรับสั่งให้ขัดถูบาตรนั้นด้วยผงเครื่องหอม บรรจุให้เต็มด้วยโภชนะอย่างดี แล้ววางไว้ที่มือของพระเถระ ตรัสว่า ขอท่านจงถวายแก่พระตถาคต พระเถระนั้นเมื่อชนทั้งหลายเห็นอยู่นั้นแล ได้โยนบาตรขึ้นไปบนอากาศ ส่วนตนเองก็เหาะขึ้นสู่เวหา นำบิณฑบาตมาวางถวายที่พระหัตถ์ของพระศาสดา พระศาสดาเสวยบิณฑบาตนั้น พระเถระได้นำบิณฑบาตมาทุกๆวันโดยอุบายนี้ แม้พระศาสดาก็เสวยบิณฑบาตเฉพาะของพระราชาเท่านั้น ในระหว่างเดินทาง ในเวลาเสร็จภัตกิจทุกๆวัน พระเถระก็จะกราบทูลพระราชาว่า วันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาสิ้นระยะทางมีประมาณเท่านี้ วันนี้มีประมาณเท่านี้ อันเป็นเหตุให้ราชสกุลทั้งสิ้นเกิดความเลื่อมใสในพระศาสดา โดยที่ยังมิได้เห็นพระศาสดา ด้วยคาถาอันประกอบด้วยพุทธคุณที่พระเถระพรรณนานั้นแหละ ด้วยเหตุนั้น พระศาสดาจึงสถาปนาพระเถระนั้นไว้ในตำแหน่งเอทัคคะ ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระการุทายีนั้นเป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายของเรา ผู้ทำสกุลให้เลื่อมใส ฝ่ายเจ้าศากยะทั้งหลาย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจวนถึงแล้ว ต่างพากันคิดว่า พวกเราจักเห็นพระญาติผู้ประเสริฐของพวกเรา จึงประชุมกันพิจารณาหาสถานที่อันเป็นที่ประทับอยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กำหนดกันว่า อารามของเจ้านิโคธรศากยะ น่ารื่นรมย์จึงให้กระทำการซ่อมแซมทุกอย่างในอารามนั้น เมื่อจะทำการต้อนรับ จึงส่งเด็กชายและเด็กหญิง ชาวบ้านหนุ่มสาว มีมือถือของหอมและดอกไม้ แต่งตัวด้วยเครื่องประดับทุกอย่างให้ไปก่อน ต่อจากนั้นจึงส่งราชกุมารและราชกุมารีไป ส่วนตนเองบูชาด้วยของหอม ดอกไม้ เป็นต้น อยู่ในระหว่างราชกุมารและราชกุมารีเหล่านั้น รับเสด็จแล้ว ได้พาพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปยังนิโครธาราม ณ นิโครธารามนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยพระขีณาสพสองหมื่น ประทับนั่งบนบวรพุทธอาสน์ที่เขาปูลาดไว้ดีแล้ว